สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็มาเที่ยวจันทบุรีครับ มื้อนี้มาเที่ยวจันทบุรีเด้มื้อนี้ ตอนนี้ก็มาตลาดคิชฌกูฏ อันนี้ตลาดอีหยังก่อเบียร์
โอ้
ตลาดอีหยังก่อ
อันเน็ตไอดอลบ่
อ๋อ บ่แม่นเน็ตไอดอล เน็ตไอดอล ตลาดอำเภอคิชฌกูฏ ผมบ่รู้ดอกว่ามันเป็นตลาดอีหยัง แต่ว่าก็มาเดินเลาะเบิ่งครับ ก็จะมาเยี่ยมคุณย่าของแฟนนะฮะ ก็มาหาเลือกเสื้อผ้าอยู่ครับ ซื้อของไปฝากเพิ่น มาจากชลบุรีก็มาหาเลือกซื้อของอยู่ตลาดคิชฌกูฏคือเก่านะครับ เอ๊ะ หนู เฮาบ่ได้มาจักเดือนแล้วฮะ เฮาบ่ได้มาจักเดือนละ
โอ้ มันแม่นสิเข้าปีแล้วบ่ ตั้งแต่พ่อเสีย
เออ แฮะ
ปี เข้าปีแล้ว
บ่ กลับมารอบนี้ตลาดใหญ่กว่าเก่าเนาะ แต่ก่อนมันจะมีแต่โซนขายพวกของสดนะ ตอนนี้เขาเจ้าเหมือนสร้างเพิ่มมาอีก น่าจะสองตอนแล้วมั้งเนี่ย สองตอนใหญ่ ตลาดใหญ่กว่าเก่า แล้วก็ด้านนอกก็มี CJ More เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นที่โล่งเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็มี CJ แล้ว มี CJ นะ ที่เห็นด้านหน้านู่นก็จะเป็นทางเข้านะครับ นู่นทางเข้า ตอนนั้นเป็นถนนเส้นหลัก ก็จะมีธนาคารออมสินอยู่ข้างหน้าอยู่ อันนี้ก็มาลองเบิ่งครับ หาเลาะ ตอนนี้กำลังเลือกซื้อเสื้อผ้า มาเลือกผ้าให้ลุงครับ คุณลุงเพิ่นปลูกทุเรียนอยู่ ก็ส่วนมากคนทางจันทน์เพิ่นจะเป็นเจ้าของสวนฮะ มีที่มีทางหลาย อันนี้ก็มาย่างเลาะตลาด ก็รู้สึกว่าอากาศอยู่ทางจันทบุรีมันสดชื่นจั่งใดก็บ่รู้ ทั้งๆ ที่ตอนมานี่นอนมาตลอดทางเลยครับ เบิ่งพุ้นน่ะ ผลไม้ อุ้ย ผลไม้เมืองจันทน์ สดๆ โอ้ ตลาดใหญ่มากครับผม บ่ได้มานานแล้ว เป็นปีแล้วฮะ ตั้งแต่มาล่าสุดก็คุณพ่อแฟนเสียนะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงนะครับ 10 โมงกว่า เกือบ 11 โมงแล้วล่ะ ย่างไปย่างมาอยู่ เอ้ย รู้สึกตื่นเต้น ปานเด็กน้อยบ่เคยมาตลาดจั่งใดก็บ่รู้เนาะ ตลาดอยู่ทางศรีราชามันน่าเบื่อแล้ว บ่คือทางนี้นะ แม่นบ่ ได้แล้วบ่
ยัง
เอา โอ้ เมื่อคืนกินบักม่วงปวดท้องอีกแล้วแหม
นี่มันต้องกินแบบนี้
แหน่ แม่น
เนาะ
เกงเข้าสวน ต้องเป็นแบบหุ้มคอบ่เนาะ เสื้อผ้าถูกนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ตัวละ 80 นึงแหม คือถูกแท้ ผ้ามือสองบ่
น่าจะ
ผู้ใดสูบยา อันนี้ก็ 100 เดียวนึง ถูกๆ นึงเลยนะ
เออ เดี๋ยวจะมาเอาเสื้อมา
นี่นะ 100 เดียว ถูกนะครับ ถูก ถูก นี่ เข้าสวนทุเรียนมันต้องใส่เสื้อแขนยาวเด้ บ่ซั้นยุงจะกัด แต่มันย่างเลาะตลาดกันต่อ นี่ก็ตลาด โอ้ ของกินเยอะแยะเลยครับ เพียบเลย อันนี้ไส้กรอก แหนม มีลูกชิ้นย่าง แล้วก็เป็นโซนอาหารฮะ นี่เลย อันนี้นี่ขนาดเป็นช่วงใกล้เที่ยงแล้วนะฮะ นี่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆ คาดว่าคนน่าจะเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นโซนของฝากสำหรับเด็กๆ มีกระเป๋า มีเสื้อผ้า โอ้ ไปทางไหนก็ 100 เดียวเอง เสื้อผ้าแหม ถูกเนาะ 100 เดียวเองแหม เออ เข้าท่า เข้าท่า
เออ แบบนี้จะบ่ดีกว่าบ่
ไหน เออ งามอยู่เด้ งาม
เป็นคือกางเกงวอร์มเนาะ
มันมีแดดนะ แต่มันบ่แม่นแดดฮ้อนคืออย่างชลบุรีแหม ถ้าชลบุรีนี่แบบไหม้เลยนะ อันนี้แดดแต่ว่ามันเย็นนะ จันทบุรีมันดีอย่างนี้นี่เองครับ ทุกคน มันสุดยอดเลยอะ อากาศมันดีเลยอะ เสื้อผ้าก็มีให้เลือกเยอะ โอ้โห โซนนี้ก็เป็นโซนที่ต่อเติมมาใหม่นะ ตลาดใหญ่ขึ้นมากเลย อันนี้มันช่วงทุเรียนอยู่บ่
แม่น แต่ว่ายังบ่ถึงค่ะ
ยังบ่ถึงช่วงทุเรียนเทื่อ โอ้ ถ้าเป็นช่วงทุเรียนคนน่าจะคึกคักกว่านี้เนาะ เฮ้ย ตัวนี้สวยนะ เนี่ย
กางเกงผู้หญิงมั้ง
กางเกงผู้หญิงนี่แหละ กางเกงผู้หญิง เออ บ่มีหลานผู้หญิงบ่ บ่มีก็บ่ได้ใส่ละ งามดี มาเลือกซื้อของ เน็ตไอดอล ไอดอล
เดา
มื้อนี้มาหยังมื้อนี้
มาซื้อของ
มาซื้อของฝาก
อันนี้ก็วัยรุ่นโพดเนาะ
นี่ล่ะไอ้แขนยาวเนี่ย เวลาเขาเจ้าเข้าสวนทุเรียนน่ะ แต่ก่อนน่ะ
ซื้อแบบนี้ไปให้เราบ่
แม่นนะ
นี่ดิ
เออ นั่นละ
เราสิใส่ให้บ่เหลือ เบอร์ L อันนี้ นี่คือ
สุดยอด
ฮะ
แน่นอน แน่นอน
เพิ่นบ่มักสี
โอ้ย วันนี้ก็ปวดท้องแล้วครับ จะไปหาเข้าห้องน้ำแล้วบัดนี้ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ แล้วพ้อกัน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย